พูดถึงอนาคตมาเยอะแล้วของเราขอเป็นอดีตแล้วกันนะคะ อากรอนก่อนนะคะ หนูแนชพานำทีมสิบห้าหน่อพี่เต้หล่อควงมุถ่ายรูปสวย แออีฟเอแข็งขันไม่ได้อวยไม่มีรถมาช่วยเราเดินกัน ครูรุณนาเรนอมอีกก้อยแป๋ง มาร่วมแรงร่วมใจอย่างสุขสันต์หนูเอริทั้งหนูปลายรวมแก๊งกันรั้งท้ายนั้นป้าจิ๊บและลำเอย
ค่ะก็ติดตามชมละครของเราได้เลยนะคะ
เฮ้ยนี่ก็อาทิตย์สุดท้ายละ จะจบละ แต่ทำไมนะ เนทต้องมาเกิดเรื่องอย่างนี้ด้วย ทำยังไงดีอะ สงสารเนทมากเลย ทำไงดีให้เนทมีกำลังใจขึ้นมา เฮ้ย อ้าวคิดออกแล้ว นี่ไง อ่านี่แน่เลยจะทำให้เนทมีกำลังได้โอเค เฮ้ยแต่ถ้าไปอย่างนี้คนเห็นแน่เลยต้องแอบ อุ้ยเสื้อครับ โอ้ย ไปรู้สึกว่า กินเยอะขึ้นนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยใบน่ารักอ่ะ อิจฉา จะร้องไห้ แคทไปตามพี่ใบให้พี่หน่อย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
อยู่นี่ แน่แน่
สูงขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อ่าร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ เชื่อมาก
ไง
ไปหาพี่เนทเพื่อนสนิท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาเอาเอกสารก่อน
เสียงหาย เสียงหายแต่ตอนเย็นแล้ว
เอามาวางตอนไหนอ่ะ
ตอนนั้นแหละ
แล้วเฉินมาไว้กับเขาไม่เหงาหรอ
ไม่เหงาหรอก
นี่ไง นี่ไงเอามาแลกกันสิ
เอาจะจ่าไป สามสี่ จบแล้วค่ะ